นี่อยู่ในห้องน้ำ
อันนั้นมันใช้ไม่ได้
ก็ไปเอาอันนั้นมาเอาอันนี้ให้น้อง ได้เปล่า ดูดิดูผมหงอกดิมีเปล่า เอา มาทิ่มหลังเลยนะเนี่ย
ผมงอกแม่ซีมีไหม
ดูดิ
มีป่ะ
ดูผมหงอกดิไม่ได้ให้พี่เป้งหาไป เอาแหนมมาให้พี่เป้งหาเร็ว เร็ว แหนบมาให้พี่เป้งหาเร็ว
เฮ้ยอย่าอม จะไปสะดุ้งอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวก็ทิ่มเข้าปากเข้าคอแม่ทำอะไร น้องเนไม่อมลูก
สกปรกนะเหม็นขี้นะ เหม็นขี้นะ เอาเลยหาได้ยังเอาให้พี่เป้งหาหน่อย ให้พี่เป้งหาหน่อยดูดิ พี่เป้งหาหน่อย
เดี๋ยวจะเข้าปากเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เป้งหางอกหน่อย เอามาเดี๋ยวมาให้พี่เป้งหาไป
มีไหมผมงอกมีไหมดูสิ ผมงอกมีป่ะ มีป่ะผมงอกมีป่ะโอ้โหเยอะแยะเลย ที่ผมงอกมีป่ะเยอะแยะเลยโอ้โห โอ้เยอะแยะเลย โอ้ยผมงอกเยอะแยะเลย
โอ้ย
โอ้ยผมงอกเยอะแยะเลย
เจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหมเนี่ย ไอ้แม่บอกว่าอย่า
มันทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็ทิ่มเข้าปากว่าจริงๆเลยพูดไม่รู้เรื่อง